ยังตามกันต่อค่ะสำหรับรูปภาพที่มามีจิตทิพย์นะคะมาโพสต์สวัสดีปีใหม่เป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกับน้องลิซ่าคาดว่าไปดินเนอร์กันค่ะก่อนหน้านี้นะคะแอดได้นำเสนอไปแล้วว่ากระเป๋าที่น้องลิซ่าถือก็คือเป็นแบรนด์ Destree นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของคุณเจอราดีนเป็นพี่สะใภ้ของพี่เฟรดแฟนของคุณอเล็กซองเดอร์ค่ะตอนแรกก็ว่าเอ๊ะชุดนี่ยังไงนะคะมีการเปิดเผยแล้วค่ะล่าสุดนอกจากน้องลิซ่าจะใช้กระเป๋าแบรนด์ของคุณเจอราดีนแล้วนะคะนอกจากนี้น้องลิซ่าก็ยังใช้ชุดแบรนด์เดียวกันอีกด้วยค่ะมันจะเป็นเหมือนกับเสื้อกล้ามนะคะแล้วก็จะเป็นทรง crop นั่นเองค่ะแล้วก็
กระโปรง
สุดน่ารักสีชมพูบานเย็นเลยทีเดียวนะคะช่างเหมาะกับน้องลิซ่าจริงๆใส่แล้วก็ชมพูชมพูค่ะส่วนกระเป๋านี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าหูหิ้วหนังขนาดเล็กสีชมพูนั่นเองค่ะพร้อมกับลวดลายซึ่งราคาที่หน้าเว็บไทยแลนด์นะคะอยู่ที่ประมาณ 12,642 บาทไทยนั่นเองค่ะน้องลิซ่าน่ารักมากๆค่ะนอกจากรูปภาพกับมามี่แล้วนะคะที่น่ารักที่สุดเลยก็เห็นจะเป็นการ support ซึ่งกันและกันนี่เลยจ้าเรียกได้ว่ามาทั้งชุดและก็กระเป๋านะคะใครๆก็รู้ว่าน้องลิซ่าใส่อะไรคนก็จะต้องตามหาใช่ไหมแม่ล่าสุดหน้าไทม์ไลน์นะคะแฟนคลับก็คือหวีดฉ่ำเลยจ้าเมื่อข้อมูลมานะคะว่าน้องลิซ่าใส่แบรนด์ของพี่สาวนั่นเองนะคะ support ซึ่งกันและกันเสมออนาคตถ้าน้องลิซ่ามีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วก็คาดว่าพี่สาวคงจะใส่แล้วก็ support น้องสาวเช่นกันนะคะอย่างไรก็สวัสดีปีใหม่มามี่จิตทิพย์และก็น้องลิซ่านะคะรอลูกสาวคนสวยมาอัปเดตรูปภาพให้ได้ชมกันอยู่จ้า
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. Ooh, green eye.